ค่ะทานเสร็จแล้วเราค่อยไปเลือกซื้อของอะค่ะ เนาะ ชวนเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะนี่อร่อยค่ะ น้ำแตงโมปั่นค่ะ ค่ะทานเสร็จแล้วเราค่อยไปเลือกซื้อของอะค่ะ เนาะ ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นแล้วก็น้ำค่ะน้ำน้ำปั่นนะคะ ก็ สามารถที่จะ ทานก่อนได้ค่ะทานเสร็จแล้วเราค่อยไปเลือกซื้อของอะค่ะ เนาะ ไปเดินซื้อของนะคะ ทานกันเลยนี่ค่ะ คุณเพื่อนๆนะคะ ที่ชมแล้วก็ คอมเมนต์ขอทานกับร้าน นี่ค่ะ ก็น้ำน้ำแตงโมปั่นค่ะน้ำเลยค่ะพบหมอเสร็จก็ บ่ายสองจะ บ่ายสองแล้วค่ะ ก็เข้ามา ในห้างแล้วก็ ค่ะทานเสร็จแล้วเราค่อยไปเลือกซื้อของอะค่ะ เนาะ แตงโมปั่น หิวค่ะข้าวเช้าไม่ได้ทานเลยนะคะ ไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ชมแล้วก็ คอมเมนต์ค่ะทานเสร็จแล้วเราค่อยไปเลือกซื้อของอะค่ะ เนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ ชวนเพื่อนๆทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำแตงโมนะคะ น้ำหมูเขาค่ะหมูเขา อร่อยค่ะ ก็ พอเลยค่ะพบหมอเสร็จก็ บ่ายสองจะ บ่ายสองแล้วค่ะ ก็เข้ามา ในห้างแล้วก็ ทำด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ซดก๋วยเตี๋ยวค่ะซดก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ หิวค่ะหิว ก็ออกจากโรงพยาบาลก็ จะบ่ายโมงแล้วค่ะจะบ่ายโมงแล้วค่ะก็เลย มา ห้างค่ะมาห้างเพื่อที่จะมาซื้อของ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ ชวนเพื่อนๆทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำแตงโมนะคะ น้ำทำด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ซดก๋วยเตี๋ยวค่ะซดก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ หิวค่ะหิว ก๋วยเตี๋ยวเขาก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นเล็กน้ำตก ค่ะ ก็มา ทานกับหลานขอบคุณค่ะ กินก่อนค่ะกินก่อนเลยจ้ากินก่อน นี่ก็เป็นน้ำแตงโมปั่นนะคะ หน้าร้าน ขายส่งก็จะมี หายหิวค่ะหายหิวค่ะ แล้วเราก็ค่อยไป ชวนเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะนี่อร่อยค่ะ น้ำแตงโมปั่นค่ะ ฉ่ำด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ซดก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซดก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ หิวค่ะ หิว อืม อร่อยค่ะ อร่อย ดูหน้าตาก็รู้ว่าอร่อยนะคะ เพื่อนๆ ไปเดินซื้อของนะคะ ทานกันเลย นี่ค่ะ จ้า นี่ค่ะ เพื่อนๆจ๋า พอออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ รสน้ำแตงโมก็หอมอร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแตงโมปั่น หิวค่ะ ข้าวเช้าไม่ได้ทานเลยนะคะ ไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย กินก่อนค่ะ กินก่อนเลยจ้า กินก่อน นี่ก็เป็นน้ำแตงโมปั่นนะคะ หน้าร้านขายส่งก็จะมีแตงโมปั่นค่ะ หอมหอมอร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็รสชาติแซ่บเลยค่ะ ค่ะก็ขอบนี่ค่ะ คลิปนี้ก็ชวนเพื่อนๆทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำแตงโมนะคะ น้ำไปค่ะ พบหมอเสร็จก็บ่ายสองจะบ่ายสองแล้วค่ะ ก็เข้ามาในห้างแล้วก็ชวนเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ นี่อร่อยค่ะ น้ำแตงโมปั่นค่ะ อ๋อ เส้น เส้นเล็กน้ำตกค่ะ วันนี้กินเส้นเล็กน้ำตก นี่ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ รสน้ำแตงโมก็หอมอร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวออกจากโรงพยาบาลก็จะบ่ายโมงแล้วค่ะ จะบ่ายโมงแล้วค่ะ ก็เลยมาห้างค่ะ มาห้างเพื่อที่จะมาซื้อของขอบคุณค่ะ ชวนเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ นี่อร่อยค่ะ น้ำแตงโมปั่นค่ะ กินก่อนค่ะ กินก่อนเลยจ้า กินก่อน นี่ก็เป็นน้ำแตงโมปั่นนะคะ หน้าร้านขายส่งก็จะมีกินก่อนค่ะ กินก่อนเลยจ้า กินก่อน นี่ก็เป็นน้ำแตงโมปั่นนะคะ หน้าร้านขายส่งก็จะมีอร่อยเหมือนกันค่ะ รสน้ำแตงโมก็หอมอร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวทานกับหลาน นี่ค่ะ ก็น้ำ น้ำแตงโมปั่นค่ะ น้ำชวนเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ นี่อร่อยค่ะ น้ำแตงโมปั่นค่ะ ทำด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ซดก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซดก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ หิวค่ะ หิว ชวนเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ นี่อร่อยค่ะ น้ำแตงโมปั่นค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ รส น้ำแตงโมก็หอมอร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ชมแล้วก็คอมเมนต์เขาออกจากโรงพยาบาลก็ จะบ่ายโมงแล้วค่ะ จะบ่ายโมงแล้วค่ะ ก็เลย มา ห้างค่ะ มาห้างเพื่อที่จะมาซื้อของชาทานกับหลาน นี่ค่ะ ก็น้ำน้ำแตงโมปั่นค่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น แล้วก็น้ำค่ะ น้ำน้ำปั่นนะคะ ก็ สามารถที่จะ ทานก่อนได้ อร่อยเหมือนกันค่ะ รส น้ำแตงโมก็หอมอร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหายหิวค่ะ หายหิวค่ะ แล้วเราก็ค่อยไปค่ะ ทานเสร็จแล้วเราค่อยไปเลือกซื้อของอะค่ะ เนาะ อร่อยเหมือนกันค่ะ รส น้ำแตงโมก็หอมอร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหายหิวค่ะ หายหิวค่ะ แล้วเราก็ค่อย นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ ชวนเพื่อนๆทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำแตงโมนะคะ น้ำหายหิวค่ะ หายหิวค่ะ แล้วเราก็ค่อยไป อร่อยเหมือนกันค่ะ รส น้ำแตงโมก็หอมอร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูเขาค่ะ หมูเขา อร่อยค่ะ ก็ พอหมูเขาค่ะ หมูเขา อร่อยค่ะ ก็ พอ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ ชวนเพื่อนๆทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำแตงโมนะคะ น้ำขอบคุณค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อย ดูหน้าตาก็รู้ว่าอร่อยนะคะ เพื่อนๆ แตงโมปั่นค่ะ หอมๆ อร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็รสชาติแซ่บเลยค่ะ ค่ะ ก็ ขอบแตงโมปั่นค่ะ หอมๆ อร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็รสชาติแซ่บเลยค่ะ ค่ะ ก็ ขอบทานกับหลาน นี่ค่ะ ก็น้ำน้ำแตงโมปั่นค่ะ น้ำทำด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ซดก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซดก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ หิวค่ะ หิว ก็ออกจากโรงพยาบาลก็ จะบ่ายโมงแล้วค่ะจะบ่ายโมงแล้วค่ะก็เลย มา ห้างค่ะมาห้างเพื่อที่จะมาซื้อของชาทานกับหลาน นี่ค่ะ ก็น้ำน้ำแตงโมปั่นค่ะน้ำเส้นเส้นเล็กน้ำตกค่ะวันนี้กินเส้นเล็กน้ำตก นี่ค่ะหมูเขาค่ะหมูเขา